นี่กูไม่ต้องใช้ส้อมแล้วกูบอกเลย ไปแล้ว มึงเคยกินข้าวเกรียบว่าวตอนมันเหนียวไหม อย่าหาทำ
君にすれば決してありえない。
เชี่ยแผ่นดินไหวว่ะ
ไม่ไหว
โอเค หิวว่ะเฟิร์ส
โอ้มึงหิวเหรอ โอ้ย
บ้านมึงมีอะไรกินบ้างวะ
เนี่ยมีแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
โอ้โหโอเค
แผ่นดินไหวอย่างเงี้ยไฟฟ้ามันจะดับ แล้วเขาห้ามใช้แก๊ส
ว้าไมโครเวฟก็พังกาต้มน้ำก็โดนหนูแทะโอ้ย
ใช่
ร้านป้าแต๋วหน้าปากซอยก็น่าจะโดนแผ่นดินไหวไปแล้ว แถมหนีไปหาลูกชายออสเตรเลียด้วยไอ้เหี้ยลูกชายบวช
แต่กูเคยอ่านมานะเว้ยว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยใช้น้ำเย็นต้มก็กินได้
จริงวะมันจะส่งผลต่อร่างกายปะวะนี่ขนาดแผ่นดินไหวแล้วเนี่ย มึงตั้งไม่มีกึ่งอย่างนี้เลยจ้ะ ไปเราไปเข้าสู่ Jadaglab กันดีกว่าไป
แดกแลบครับผม ครับผมก็มาม่าผู้ประสบภัยนะครับ หลักๆแล้วอะ ขั้นตอนความจริงอะยากมากเดี๋ยวผมจะทำตามให้ดูช้าๆ1ฉีกซอง2กระผงออกก่อนแล้วก็จะเอาน้ำเนี่ย เทลงไป ขั้นตอนสุดท้ายยากมากครับเรามารอกัน20นาที นี่จะเห็นว่าเส้นเนี่ย นิ่มดีมากเลยตะเกียใช้น้ำเย็นด้วยนะฮะ คิดว่าลองกินแบบแห้งน่าจะดีกว่านะฮะเพราะว่าน่าจะนัวกว่าผมว่านะมันเป็นสมมติฐานของวิทยาศาสตร์นี่แล้วเดี๋ยวมาดูตรงนี้ฮะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบต่างๆที่เราทำไว้นะครับก็จะมีเส้นเกาหลีนี่เส้นเกาหลี2อันเส้นหมี่นะฮะ เส้นหมี่ วุ้นเส้น เส้นใหญ่นี่แหละ แข็งเป้งเลยครับท่านผู้ชม ไม่ไหวนะอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวผมจะลอง กินให้ดูเส้นใหญ่ เอาละครับผมตอนนี้เราก็ได้มาแล้วครับกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบผู้ประสบภัยทั้งหมด8รายการ
เอาแปดรสชาติแปดรสมีอะไรบ้างครับเฟิร์ส
มาม่าวุ้นเส้นต้มยำ
ยำ
ยำยำปูผัดพริกไทยดำมาม่าหมูสับ
อันนี้คลาสสิก
เส้นใหญ่เย็นตาโฟซัมยัง เผ็ดคูณ2เนชชินหมูมะนาว อันเนี้ยไม่เคยกินยี่ห้อชาพาเกตี
ชาพาเกติเฮ้ยมันดูแบบภาพลักษณ์มันดูโอเคไง
ใช่ใช่
มันดูตรงแบบจากที่แบบต้มอ่ะ
ใช่
เริ่มจากอะไรก่อนดี
คลาสสิกก่อนไหม
คลาสสิกก่อนนะเราต้องลองที่คลาสสิกก่อน
กลิ่นโอเคปกติใช่
เฮ้ยกินโอเค
อร่อย
เฮ้ยใช่เหรอ
กินได้มันแค่เย็นๆพอกูบอกอร่อยมันกินเยอะเลย
เอาตรงๆนะ เหมือนมึงคลุกผงกันไม่ทั่วไอ้สัส
พอเดี๋ยวจะอิ่มซะก่อนอันต่อไปเลย
โอ้กูไม่กลัวอิ่มนะเนี่ยตอนนี้กูกลัวไตไอ้สัสอ่ะ
ต่อไปจะเป็น นิชชินหมูมะนาว
ปกติ
ขอคู่ใหม่ก่อน
มึงระแวง
อันนี้ก็ยังอร่อยกินได้เปรี้ยวแล้วก็เผ็ดตามนิดเดียว
อร่อยไหม อันนี้ปกติเลยปกติเลย
ใช่นี่เหรออันนี้เป็น
มาม่ารสอะไรปูผัดพริกไทยดำ
ยำยำปูผัดพริกไทยดำสูตรเผ็ดแบบแห้งตามข้างซองบอกว่าให้ต้มนานหน่อยเพราะเป็นเส้นใหญ่
เออใช่ อ่า
อันนี้เราใช้น้ำเย็น
เออใช่
จะลองดูเป็นยังไง กินได้อร่อย แต่ว่า
อร่อยทำไมอุกะ อร่อยอ่ะ เว้
อ่ะอธิบาย
เว้
มันมีผงพริกไทยดำ
โกเลียโกเลียดูโกเลีย อ๋อ
มันก็เลยแบบเข้าคอแล้วไอได้หน่อย หลักๆอ่ะเส้นอืดไปหน่อยแบบเนี้ย โอเคถือว่าพอผ่านต่อไปไวๆปรุงรสเส้นหมี่
อืม อันนี้
กินได้แต่เส้นแข็งนิดหน่อยแต่ระดับเค็มชิบหายเลยเค็มชิบหายเลย วะ
กูมีความเชื่อว่า
อ่ะ
ในร่างกายเราอ่ะมันอุณหภูมิร้อน เดี๋ยวมันไปสุกในร่างกายกูเองไง
ต่อไปเป็นอะไรดี
เดี๋ยวนี้ก่อนแล้วกัน
นี่ก่อนนะ
เออใช่วันนั้นมันเผ็ดเนี่ยเดี๋ยวมันกบชาปาเคตี้
จาปาเกตตี้ไม่แน่ใจมีขายเซเว่นไหมผมเอามาจากวิลล่ามาร์เก็ต
ทำไมหนึ่งกลุ่มน้อยลง
มันเส้นใหญ่ไงมันซ่อมรอดด้วยเยอะ
แน
ถ้าให้ก๊อตล่องให้ก๊อตตักให้ดิ
เส้นอืดแยะไปหน่อยเอาจริง
มึงอ่ะกินไม่ถึงแล้วซอสมัน
ได้ซอสอีกก็ได้นะ แต่หลักๆเส้นอะกูว่าไม่ผ่าน
แล้วหนึ่งกลุ่ม บอกตรงนะ
ว่า
กูว่าแย่
ใช่ต่อไป
งั้นต่อ
นี่ไหม
ใช่
ซัมยังซองแดงเผ็ดคูณ2
อ่า กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่ อะไรเมื่อเฟิร์สกลุ่มใหญ่ไปแล้วกูก็ทำเหมือนเฟิร์สมากูก็แค่นี้ ไอ้ใจมันมองนะ
เฮ้ยอันเนี้ยเส้นอะเหมือนเดิมเลยเหมือนแบบต้มด้วยน้ำร้อน แล้วทิ้งมานานขนาดเนี้ยเส้นมันยัง ไม่อมน้ำอ่ะ แล้วก็อร่อยเหมือนเดิมความเผ็ดทุกอย่างอยู่ครบ
แม่งเผ็ดกว่าที่แดกรอบนั้นอีกกูพูดเลยทำแบบเนี้ยมันเผ็ดกว่าเหี้ยกลิ่นพริกแม่งแรงมากเลยเว้ยวุ้นเส้นวุ้นเส้นไป
กัดไม่ขาดคน กลับไม่ขาด
<laughs>
แก้วอยู่ที่
วุ้นเส้นอย่าเลยถึงคุณจะประสบภัยแค่ไหน อย่ากินแม่งแดกไม่ได้
แดกไม่ได้แบบ 100% อย่าหาทำ
อันเนี้ยคิดว่าไฮไลท์กว่าวุ้นเส้นอีก มันคือเส้นใหญ่
เส้นใหญ่
อาการเนี่ย
กูว่าหนึ่งเส้นพอเชื่อกู กูแท้เป็นฟิชโชเลย นี่กูไม่ต้องใช้ส้อมแล้วกูบอกเลย ไปแล้ว มึงเคยกินข้าวเกรียบว่าวตอนมันเหนียวไหม อย่าหาทำรู้ไหม
กูทำให้แล้ว
กูเอากระเพาะกูมาเสี่ยงมึงแล้วนะ มึงยังไม่กดไลค์กดแชร์ให้กูอีกเหรอ
โอเคแค่จะบอกว่า
ว่าอย่าหาทำพวกมึงนะมึงมีน้ำแล้วเนี่ยมึงไปหากระเทาะกันนะดูแบกิว ไปหาวิธีจุดไฟมีสมองหน่อย
เวลาโลกถล่มซอมบี้ระบาดอะไรเงี้ยก็ไปเอาหนังสือเรียนของมึงที่ไม่ค่อยได้อ่านมาจุดไฟ
นั่นแหละเขาเรียกว่าใช้ให้เป็นประโยชน์ นะเอาเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยฝากด้วยนะกดไลค์กดแชร์เพจแดกให้เด็กมันดูแล้วก็ YouTube Jadag Channel นะมีอะไรให้กูทดลองมีอะไรโง่ๆให้กูทำอีกไหม มึงเม้นบอกกูเลยนะ
ขอคำคมหน่อยครับ
ขนาดนั้นกับเรื่องโง่ๆไม่ใช่ใครกู